พลังงานเนี่ยนะลองเลิกระบบที่ไปฟรีซไว้เนี่ยครับ พรุ่งนี้น้ำมันเด้งเลยนะวันนี้ราคาน้ำมัน78เหรียญต่อบาร์เรลอ่ะหนึ่งคุณไม่เก็บภาษีสรรพสามิตหมดไปเป็นแสนล้านแล้วนะ หลายหมื่นล้านละอย่างนี้แล้วกันนะ
อืม
สองไม่เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมัน
อืม
และเอาเงินกองทุนน้ำมันเนี่ยไป subsidize ดีเซลให้อยู่ที่30 บาทโดย
ฮะ
ตรึงไว้ เป็นระยะเวลา 5-6 เดือนเนี่ยนะครับ
ฮะ
ตอนนี้กองทุนน้ำมันซัดเข้าไปเกือบแสนล้านแล้ว
ฮะ
สาม หนี้กฟผ.ซึ่งเป็นซื้อน้ำมันและแก๊สจากปตท.มาเพื่อเผาเป็นไฟฟ้า หนี้แสนกว่าล้านเนี่ยไม่ได้จ่ายเอาแค่3ตัวเนี้ย มันเขาเรียกฟรีซไว้เฉยๆไม่ได้แก้ที่โครงสร้างผมเนี่ยสนับสนุนให้แก้โครงสร้างพลังงานนะซึ่งมีวิธีแก้แน่นอนถ้าท่านนายกนั่ง
ฮะ ฮะ
พร้อมกับท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์นะ เอาให้นิ่งๆนะแก้กฎหมาย แก้โครงสร้างพลังงานบางเรื่องเนี่ยนะรับรองได้เลยว่า เมื่อ2 เดือนที่แล้วอาจจะแก้เสร็จแล้วด้วยก็ได้
ฮะ
แต่ตอนที่อันนี้ไม่ใช่การแก้อันนี้เขาเรียกการ เอาขายผ้าเอาหน้ารอดไประยะหนึ่งนะครับยังไม่ได้แก้ปัญหาส่วนราคาผลผลิตการเกษตรนะ มันดีจริงเฉพาะยางหรือเปล่าไปดูตัวเลขมันดีขึ้นมาเป็นระยะตั้งนานแล้วยางอ่ะแต่ตัวอื่นมันไปไหนล่ะครับ
ฮะ ฮะ
มันสำปะหลังเป็นยังไงข้าวเป็นยังไง ถามชาวบ้านจริงๆว่าชาวบ้านน่ะจะอดตายกันอยู่แล้วเศรษฐกิจที่บอกไม่วิกฤตตอนแรกมันเริ่มวิกฤตจริงๆแล้ว
ฮะ
นะครับทีนี้ถ้าเราเสียเวลา6
ฮะ
เดือนไปเนี่ยนะครับ กับการเดินทางอ่ะ ถ้าท่าน นายกอยากเป็นรัฐมนตรีเป็นเซลแมนท่านต้องมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์
แต่ทำได้ไงนายกเดินทางไปต่างประเทศก็ไปก็มีเวลาก็ขยันน่ะลูกขยันมันเยอะในประเทศก็ทำอยู่ ก็มอบหมายงานดีก็
คำตอบ
ทำก็โครงสร้างมันก็เดินด้วยระบบอยู่แล้ว
หมออย่างนั้นก็ไม่ต้องมีนายกก็ได้ ถ้าคิดอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> ก็ให้รองนายกเป็นทุกคนเป็นรองนายกหมด
อ่า
แล้วถามว่าผลผลิตอยู่ไหนช่วยอธิบายหน่อยว่าแก้โครงสร้างพลังงานเสร็จหรือยัง
อืม
ช่วยอธิบายหน่อยว่าแก้ปัญหาพืชผลการเกษตรตกต่ำทั้งหมดเสร็จหรือยัง
อืม
ส่วนแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรจะพักหนี้ จะแก้ปัญหาเรื่อง หนี้นอกระบบอ่ะอันนี้เห็นด้วยแต่มันเป็นพวกนี้มันแก้ระยะกลางยาว
อืม
นะวันนี้ SME เนี่ย จะล้มระเนระนาดหมดแล้ว ท่านทำได้โดยบอกว่าไม่มีงบประมาณนะผมบอกเลยแก้เรื่องปัญหาเรื่องกฎหมายเครดิตบูโรหน่อยได้ไหม คุยกับสมาคมธนาคารไทยคุยกับแบงก์ชาติหน่อยได้ไหม
ฮะ
เรื่องปล่อยหนี้ช่วยเขาปล่อยเงินกู้ให้เขาก่อนได้ไหม
ฮะ
หรือปัญหา เรื่องของ กฎหมายบางตัวเนี่ยเสนอเข้าสภากี่ฉบับ
ฮะ
ที่จะไปแก้ปัญหาธุรกิจ
ฮะ
แล้วรัฐบาลอาจจะตอบผมตอบคุณพัชระเลย ว่าเขาบอกว่าเนี่ยขณะนี้รัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าไม่มีงบประมาณแผ่นดินอย่าเพิ่งมาโจมตีรัฐบาลเลย ผมบอกนี่นะครับ รัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่22 สิงหาวันที่คุณทักษิณลงเครื่อง งบประมาณแผ่นดินมันทำเสร็จแล้ว
ฮะ
สมัยรัฐบาลลุงตู่
ฮะ
โดยเจ้ากระทรวงทั้งหมดซึ่งวันนี้ก็ยังเป็นครม.อยู่เกือบหมดนะ
ฮะ
โดยปลัดกระทรวงโดยอธิบดีทั้งหมดและโดยสำนักงบประมาณ ถ้าวันนั้นนายกรัฐมนตรีเอางบประมาณเสนอเข้าตั้งแต่วันที่13กันยาหลังแถลงนโยบาย ต่อรัฐสภานะ ป่านนี้งบออกมาใช้4เดือนแล้วครับ
ฮะ
ไม่ใช่วันนี้งบยังไม่ออกเลยเมษานะถึงจะออกอ่ะมันเลยทำให้เม็ดเงินประมาณ9แสนล้านถึง1ล้านล้านที่เป็นเงินลงทุนโครงสร้างใหญ่ไม่ออกมาใช้
ฮะ ฮะ
วิธีแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ยโดยไม่ต้องใช้งบประมาณก็มีนะ ทำไมคุณบิ๊กหนูแกแก้ปัญหาเรื่องไอ้ เดวิดที่ป่าตองได้อะ ไม่ได้มีงบประมาณนะ
อืม
ทำไม คุณชาดาแกแก้ปัญหาเรื่องไอ้ซุ้มมือปืนได้เรื่องปืนเถื่อนนะ อาจจะสำเร็จไม่สำเร็จก็แล้วแต่นะแต่ว่าเขาแก้ได้
ฮะ
ทำไมคุณท็อปอะแกแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมได้อะ
ฮะ
เพราะนั้นมันไม่เกี่ยวกันกับเรื่องงบประมาณท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์ที่ต่างประเทศว่าบอกท่านจะรับฟังทุกความเห็นแม้ความเห็นที่ตำหนิผมคิดว่าท่านกลับมาแล้วนะครับ นั่งโต๊ะนะครับท่านลองเอาอย่างที่ผมว่าดิ วันจันทร์พุธศุกร์3วันเนี่ยท่านนั่งประชุมครม.เศรษฐกิจช่วงเช้าเลย
ฮะ ฮะ ฮะ
ทุกวัน แล้วลองดูสัก2เดือนจะได้ผลไหม
ฮะฮะ
เพราะวันอังคารท่านประชุมครม.ใหญ่ วันอังคารบ่ายท่านประชุมครม.เรื่องความมั่นคง
ฮะ
วันพุธท่านตอนบ่ายท่านประชุมครม.เรื่องสังคม
ฮะ
ลองท่านลองแก้ปัญหาแบบนี้เลยครับ เอาความเป็น
ฮะ
CEO เนี่ยนะนั่งประชุมหัวโต๊ะแล้วเอาเสาร์อาทิตย์ไปตรวจราชการ
ฮะ
ไม่ต้องเดินทางต่างประเทศสัก3เดือนไม่ตายหรอกครับ